ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ North Stradbroke Island นะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นเกาะทรายที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกนะคะ โดยวิธีการเดินทางเนี่ยก็เดินทางได้ง่ายๆจากบริสเบนเลยค่ะ เรานะคะก็สามารถไปที่ Roma Street Station นะคะ หรือว่าที่ไหนก็ได้ที่เราจะไปขึ้นรถไฟนะคะ จะไป Roma Street หรือว่าจะไป Central Station นะคะ แล้วก็ไปนั่งรถไฟขบวน Shorncliffe Line นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ Roma Street นะคะ กับคุณแนนที่ยังร้องเพลง สดใสยามเช้านะ
สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ
น้องเฟรน หัวแดงแอเรียล <laughs> วันนี้จะไปเกาะ North Stradbroke
North Stradbroke ค่ะ
North Stradbroke
ซึ่งใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะถึงสถานี Cleveland Station นะคะ โดยสถานีนะคะเราก็จะนั่งรถต่อเพื่อที่จะไปท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ ที่จะใช้ข้ามไปที่เกาะค่ะ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถนั่งเป็น free bus นะคะ ที่เขียนว่า Stradbroke Flyer นะคะ หรือว่าเราจะนั่งเป็นรถบัสก็ได้ค่ะ หมายเลข 258 นะคะ พอถึงตรงท่าเรือนะคะ ก็ดูรอบเรือได้เลย แล้วก็ไปซื้อตั๋วนะคะที่บูธ Ticket Sale ค่ะ โดยที่ถ้าใครนะคะมีบัตรนักเรียนเนี่ยเราก็สามารถยื่นแสดงให้เขาดูได้นะคะ แล้วก็จะได้ราคาที่เป็นนักเรียนก็คือไปกลับในราคา 15 ดอลนั่นเองค่ะ
ใครหิวมาตรง Departure Lounge Cafe ได้นะคะ มีแบบของกินกับ ตรงนี้สำหรับคนที่มารถนะคะ ก็จะใช้เป็นเรือข้ามฝั่งค่ะ
การเดินทางไปยังเกาะ North Stradbroke Island นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
คนคะตอนนี้ก็ลงจากเรือนะคะ ตรงนี้ท่าเรือแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อรถบัสกันค่ะที่ตรงนี้ ไป Point Lookout นะคะ ประมาณ 30 นาที ก็
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะนั่งรถบัสต่อเพื่อที่จะไปดูจุดชมวิวนะคะ ที่เป็นฝั่งชายหาดทอดยาวนะคะ อย่างจุด Point Lookout นั่นเองค่ะ พอถึงจุดชมวิวนะคะ ก็จะมีเส้นทางหลักที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไปกันนะคะ ก็จะเรียกว่า George Walk ค่ะ ซึ่งจะเป็นทางเดินที่เป็นสะพานไม้นะคะลัดเลาะชายหาดริมฝั่งติดทะเลยาว ระยะทางรวมประมาณ 1.2 กิโลเมตรนะคะ ที่เราจะสามารถรับลมทะเลแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์สุดลูกหูลูกตานะคะที่ทุกคนเนี่ยสามารถไปเกาะราวสะพานไม้แล้วก็ถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ ก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงในการเดินเส้นทางนี้นะคะ
They definitely like you Thai girls. I think you Thai girls very good.
จุดเด่น ของที่นี่ก็คือเราสามารถดูปลาวาฬก็ได้ หรือว่าจะดูปลาโลมา หรือว่าระหว่างทางเนี่ยก็จะมีน้องจิงโจ้มาทักทายตามเรานะคะ เราก็ไปนั่งพักกินอะไรชิลๆแซนด์วิชที่เราแพ็คมาหรือว่าแถวนั้นก็จะมีร้านกาแฟร้านขนมร้านซื้อของฝากเลยนะคะที่ตรง Headland Park ที่เป็นสวนสาธารณะนั่นเองค่ะ
นั่งสวยๆดูวิวเนี่ยค่ะเลิศมาก
ทุกคนสามารถไปเที่ยวสนุกได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ใช้เวลา 1 วันไปเที่ยวกำลังสวยงามนะคะ แล้วก็สามารถไปเที่ยวได้จากในบริสเบนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็น part การท่องเที่ยวของเบลในบริสเบนประเทศออสเตรเลียนะคะ ใครสนใจที่จะมาเรียนต่อในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ EduYoung Thailand เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอจบไปกับวิวสวยๆที่ North Stradbroke Island ค่ะ บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.